ท่านผู้ชมคะทุกๆกิจกรรมของเรานะคะที่เราใช้ไฟฟ้าใช้น้ำมันนั่นแหละค่ะเรากำลังเป็นผู้ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะส่งผลกระทบกับโลกใบนี้ให้ร้อนขึ้นค่ะการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะช่วยลดภาวะโลกร้อนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญระดับโลกนะคะที่องค์การสหประชาชาติเรียกร้องให้ทุกๆประเทศเร่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ หนึ่งในทางออกสำหรับวงการอุตสาหกรรมทั่วโลกก็คือการใช้เทคโนโลยีดักจับและใช้ประโยชน์แล้วก็กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี ซี ยู เอส ค่ะและสำหรับประเทศไทยนะคะก็มีการตั้ง ซี ซี ยู เอส Consortium ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะใช้เทคโนโลยีและวิชาการในการเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นตัวปัญหานะคะให้กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจต่อไปในอนาคตเดี๋ยววันนี้มาคุยกับทางดรวรงค์ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและท่านผู้ชมคะดูข่าวนี้เตรียมหยิบโทรศัพท์มือถือไว้เลยนะคะเดี๋ยวจบข่าวนี้ตอบคำถามชิงรางวัลกันค่ะมาคุยกับอาจารย์วรงค์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซี ซี ยู เอส เนี่ยมันคืออะไรคะ
ซี ซี ยู เอส มีตัวหนังสือ สี่ ตัวนะครับ มี C C U S C ตัวแรกมาจากคาร์บอนครับ C ตัวที่ สอง คือ Capture U คือ Utilization แล้ว S คือ Storage เพราะฉะนั้นด้วยหลักการคือแปลว่าเราจะดักจับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เอาไปทำอะไรกับมัน ซึ่งทำได้ สอง อย่างก็คือเอามันไปใช้ หรือเก็บมันโดยการขุดเจาะลงไปใต้ดิน
ดักจับและจะไปเก็บหรือว่าจะเอาไปใช้
ใช่ครับ
แล้วมีการตั้ง ซี ซี ยู เอส Consortium ขึ้นมามีบทบาทอย่างไรแล้วก็มีใครเข้ามาร่วมกันบ้างคะ
ซี ซี ยู เอส Consortium เนี่ยเริ่มมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ เราอยากให้เป็นต้นแบบที่ทำให้สังคมประเทศไทยเนี่ยมีการเดินหน้าเรื่อง ซี ซี ยู เอส ก็เลยไปคุยกับบริษัทชั้นนำ แปด บริษัท เราต้องการนำให้สังคมเห็นว่าเรื่อง ซี ซี ยู เอส เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำ
ในแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งจากกระบวนการผลิตจากอุตสาหกรรมจากภาคขนส่งภาคพลังงานมากน้อยแค่ไหนคะ
โดยตัวเลขของกระทรวงพลังงานนะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึงประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านตันต่อปี
ต่อปีคือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถ้ามันอยู่ในชั้นบรรยากาศมันทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
ใช่ครับ
แต่มันสามารถเอาเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นของเสียอยู่เนี่ยมันมาใช้ประโยชน์ได้ไหมคะอาจารย์
เราสามารถเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารอื่นที่มีมูลค่าสูง เช่นเราเปลี่ยนเป็นปุ๋ยยูเรีย หรือเราเปลี่ยนเป็นเมทานอลที่ใช้ในการผสมกับน้ำมันไบโอดีเซลเป็นต้น
อ้าวแล้วมันไม่ทำหรอคะอาจารย์
ความยุ่งยากก็คือคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่ดื้อ การเปลี่ยนจากคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารตัวอื่นทำได้ยาก หรือทำได้ด้วยราคาที่แพง
จุดเริ่มต้นก็คือมันออกมาจากกระบวนการผลิตออกมาจากภาคขนส่งภาคไฟฟ้ามันก็ล่องลอยสู่ชั้นบรรยากาศ โจทย์ยากคือว่าจะไปเก็บมันมาอย่างไงใช่ไหมคะ
มันจะมีสองโจทย์ที่เราจะต้องคิดกับมันก็คือเราจะดักจับมันอย่างไร หรือเราจะเอามันไปทำอะไรต่อครับ
ตอนนี้หลายๆองค์กรขนาดใหญ่ก็มีข่าวว่าเขาจะต้องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อที่จะนำไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า carbon neutrality
ตอนนี้ใน consortium เราเนี่ยครับองค์กรที่เดินหน้าอย่างเต็มที่เลยก็คือเครือปตทปตทสผเนี่ยก็จะพยายามเร่งสำรวจหลุมที่สามารถอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับลงไปในท้องทะเลได้
หมายถึงว่าหลุมขุดเจาะก๊าซธรรมชาติที่ขุดเจาะลงไปใต้ท้องทะเลหลายกิโลเมตรเนี่ยเมื่อนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาแล้วหลุมจะว่าง ก็จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์นั้นอัดไปเก็บอยู่ใต้ดินที่อยู่ใต้ท้องทะเลโซนภาคอุตสาหกรรมก็คือภาคตะวันออกของประเทศไทย
จุดที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่แถวจังหวัดระยองที่เป็นนิคมอุตสาหกรรม ถ้าเกิดเราจะต้องเอาคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดไปอัดเก็บลงไปที่ในแหล่งอาทิตย์ที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยค่าขนส่งก็จะค่อนข้างมาก ปตทสผเองก็มีความพยายามที่จะสำรวจว่าในท้องทะเลไทยใกล้กับจังหวัดระยอง มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่จะสามารถอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไป
ตัว ซี ซี ยู เอส ซี ซี เอส เนี่ยจะเป็นพระเอกในการที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า carbon neutrality หรือว่าก้าวเข้าสู่ Net Zero ในอนาคตมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมคะ
Net Zero จริงๆแล้วก็คือเราปล่อย ซี โอ ทู เท่าไหร่เราก็ต้องกำจัด ซี โอ ทู เท่านั้น ถ้าเกิดดูตัวเลขกลมๆสักประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านตันนะครับ
ต่อปี
ต่อปีตัวเลขประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตันของ ซี โอ ทู จะโดนกำจัดโดยภาคป่าไม้ ก็จะมีการปลูกป่าเพื่อมาชดเชยให้ภาคป่าไม้เนี่ยเป็นตัวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์
เกือบครึ่งหนึ่งของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ยจะดูดซับโดยภาคป่าไม้
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือซึ่งไม่สามารถดำเนินการด้วยภาคป่าไม้ได้ ก็จะใช้เทคโนโลยีตัวพระเอกใหญ่ที่จะมาช่วยตรงนี้ก็คือ ซี ซี ยู หรือ ซี ซี เอส ครับ
กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้จะต้องมีการดูเรื่องของข้อกฎหมายทั้งเงินสนับสนุนด้วยเงินสนับสนุนนี่มันใช้มากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าเกิดจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปกักเก็บใต้ดิน ถ้ามองกันแบบถูกๆเลยในท้องตลาดปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เหรียญต่อตัน แต่ถ้าเกิดมองเป็นราคาตลาดราคาทั่วไปอาจจะสูงได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญต่อตันงั้นถ้าเกิดเราคูณตัวเลขเข้าไปดู
เป็นหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี
ภาระการเงินเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความมุ่งหวังว่าอยากจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ภาครัฐคงไม่สามารถ support เงินเหล่านี้ได้เป็นรายปีทุกปีตลอดไป ทางฝ่ายวิชาการเราถึงมีข้อเสนอว่าจริงๆแล้วภาครัฐน่าจะช่วยเราได้ในแง่ของการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อจะทำให้การดักจับมีราคาถูกลง
ก็เป็นความหวังนะคะว่าเจ้าการดักจับและกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่านำคาร์บอนไดออกไซด์นั้นไปใช้ประโยชน์จะเป็นพระเอกที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่ carbon neutrality และ Net Zero ในอนาคตนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความรู้กันนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะดูข่าวนี้จบนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยค่ะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนะคะร่วมสนุกกันนะคะสิบท่านแรกที่ตอบถูกนะคะรับไปเลยค่ะบัตรกำนัลสองร้อยบาทนะคะนำไปซื้อของที่ Lotus นะคะสิบรางวัลด้วยกันค่ะถามง่ายๆนะคะว่า ซี ซี ยู เอส นะคะเป็นการดักจับก๊าซอะไร ข้อหนึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ข้อสองก๊าซไนโตรเจน เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ